จริงๆผมเคยตั้งคำถามกับตัวเองว่าเรายังอยากทำงานทางด้านวิศวกรหรือว่างานระบบไปจนอายุเยอะๆหรือว่าจนแก่เลยจริงๆหรือเปล่าคำตอบมันคือมันไม่ใช่เราอยากจะทำอะไรก็ได้ที่มันสามารถดูแลครอบครัวได้มีเวลาให้กับครอบครัวเราเลยตัดสินใจมาเป็นเกษตรกรที่บ้านเกิดของเราครับเราไม่ได้บอกว่ามะพร้าวของเราอร่อยที่สุดในโลกแต่เรากำลังจะบอกว่าเราส่งมอบสิ่งที่ดีที่สุดของเราให้กับลูกค้าเราอยากทำประโยชน์เพื่อสังคมเพื่อสิ่งแวดล้อมเพื่อชุมชนจริงๆครับ ธราพงศ์ วงศ์วัฒนากิจเรียนจบทางด้านวิศวกรรมครับเป็นผู้ก่อตั้ง Gardener House ครับสวนมะพร้าวน้ำหอมอินทรีย์การที่เราเรียนจบทางด้านวิศวกรมาเนี่ยยิ่งผมทำงานโตขึ้นไปทุกวันครับมันยิ่งทำให้เราเนี่ยได้ห่างบ้านไปทุกวันมันก็เลยทำให้เราถูกคิดว่าเอ๊ะในอนาคตต่อๆไปเนี่ย เรายังจะอยากทำงานทางด้านนี้อยู่จริงๆหรือว่าเราอยากจะกลับมาอยู่ที่บ้านมาดูแลครอบครัวมีเวลาให้กับครอบครัวจริงๆคำตอบที่ผมได้มันคือครอบครัวมันคือเวลาเราก็เลยเริ่มมองหาว่ามันต้องมีอาชีพใดสักอาชีพหนึ่งที่มันจะสามารถทำงานที่บ้านได้แล้วก็มีรายได้ดูแลครอบครัวได้ครับแล้วใช้เวลาในการตกผลึกทั้งหมดครับอยู่ประมาณสองปีเราก็เลยรู้ว่าโอเคอาชีพที่เราต้องการเนี่ยคือเกษตรกรการที่เป็นเกษตรกรเนี่ยในจังหวัดราชบุรีเนี่ยเราควรจะทำอะไรดีก็เลยไปเลือกที่เป็นมะพร้าวน้ำหอมครับผมในวันที่เรากลับมาเนี่ยครับเราไม่ได้มาทำแค่มะพร้าวน้ำหอมธรรมดาแต่เรามาทำมะพร้าวน้ำหอมอินทรีย์ด้วยณวันที่เราลงมาทำเนี่ยครับเรายังไม่รู้จักเลยครับว่าอินทรีย์คืออะไร เรารู้แต่ว่าเราอยากปลูกพืชโดยที่ไม่ใช้สารเคมีเลยเราก็เลยมีการ design landscape ไว้ตั้งแต่แรกว่าความต้องการของพืชเนี่ยหลักๆมีอะไรบ้างก็จะมีน้ำและก็แสงแดดเราก็เลยเริ่มขุดบ่อน้ำเริ่มทำคันป้องกันดินรอบด้านทุกด้านเพื่อป้องกันไม่ให้น้ำจากภายนอกเนี่ยไหลเข้ามาด้านในเพราะด้วยพื้นที่ที่เรามีไม่ได้เยอะมากเนี่ยครับเราก็เลยมีการ design landscape ใหม่ปลูกเป็นแบบสามเหลี่ยมแทนเพราะว่าการปลูกแบบสามเหลี่ยมเนี่ยมันสามารถใช้พื้นที่ประโยชน์ได้เต็มประสิทธิภาพแล้วเราก็ดีไซน์ให้มีการขุดร่องน้ำเพื่อเพิ่มความชื้นพอหลังจากที่เราดีไซน์ไปแล้วเราก็เริ่มปลูกไปสักระยะหนึ่งแล้วเนี่ยเราเริ่มเอาทุกอย่างไปเข้าสู่ข้อกำหนดดูว่าเรายังขาดตรงส่วนไหนบ้างซึ่งก็คือพวกแนวกันชนต่างๆที่เราเลือกไม้ป่าเนี่ยที่เป็นต้นสักนะครับเพื่อเป็นแนวกันชนป้องกันละอองเคมีจากพื้นที่ข้างเคียงเรามีการนำหลักความคิดของวิศวกรเข้ามาช่วยเข้ามา adapt ใช้มีการนำเซ็นเซอร์หรือว่า smart sensor เนี่ยเข้ามาใช้ที่ไว้วัดเรื่องของอุณหภูมิความชื้น tensiometer บ่งบอกได้ว่าในการรดน้ำของเราเนี่ยครับมันมีปริมาณที่เพียงพอหรือยังเรามีการวางระบบสปริงเกิลและก็เซ็นเซอร์ตัวสุดท้ายที่เราใช้ก็คือเรามี tank sensor หรือว่าตัวที่ใช้ตรวจวัดปริมาณน้ำในบ่อพักน้ำของเราว่ามีปริมาณเท่าไหร่อันนี้ก็จะทำให้เรามีการจัดสรรทรัพยากรน้ำได้อย่างรู้คุณค่าเรามีการเพาะเลี้ยงชันโรงเพื่อช่วยผสมเกสรมะพร้าวน้ำหอมแทนการฉีดพ่นฮอร์โมน ผมไม่มีพื้นฐานในด้านเกษตรเลยปลูกต้นไม้เองยังไม่เคยครับตอนแรกๆเนี่ยเราไม่ได้ตั้งใจว่าเราจะต้องทำ branding หรือว่าเราไม่ได้ตั้งใจจะทำต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำเลยนะครับเราตั้งใจแค่อยากเราอยากจะปลูกแล้วก็จำหน่ายที่เป็นผลสดแต่พอเราเริ่มปลูกไปสักระยะนึงเนี่ยเราเริ่มเจอปัญหาไม่สามารถควบคุมราคาการขายผลผลิตได้เลยซึ่งมันทำให้เราไม่สามารถคำนวณต้นทุนหรือเราไม่สามารถรู้ได้เลยว่าเราจะกำไรหรือว่าเราจะขาดทุน อันนี้คือจุดเปลี่ยนทำให้เราต้องเริ่มมาทำ branding ตอนนี้เรามีผลิตภัณฑ์ที่แปรรูปแล้วเนี่ยเป็นน้ำมะพร้าวน้ำหอมอินทรีย์บรรจุขวดสดจากลูกสู่ขวดเลยครับ เราก็จะมีพุดดิ้งมะพร้าวน้ำหอม แล้วก็เรายังมีวุ้นมะพร้าวน้ำหอม มีเนื้อมะพร้าวน้ำหอมแช่แข็งสำหรับร้านเบเกอรี่ แล้วเรายังมีต้นกล้าพันธุ์มะพร้าวน้ำหอมสำหรับเกษตรกรที่สนใจ เรามีกลุ่มเกษตรกรในชุมชนนะที่มีความรู้ความสามารถเหมือนกัน มีศักยภาพพร้อมที่จะถ่ายทอดเรื่องราวการทำเกษตรบนพื้นฐานความเป็นเกษตรอินทรีย์จริงๆครับ สามารถทำให้เขามีรายได้มากขึ้นเนี่ยทำให้ชุมชนเนี่ยน่าอยู่มากขึ้นเนี่ยมันทำให้สภาพความเป็นอยู่หรือว่าชีวิตครอบครัวเขาเนี่ยมันดีขึ้น ที่เราเกิดมาเนี่ยได้เป็นคนในจังหวัดราชบุรีเนี่ยได้ได้ทำอะไรเพื่อท้องถิ่นเนี่ยเพื่อบ้านเกิดของเราเนี่ยอันนี้มันเป็นสิ่งที่เราภูมิใจมากๆครับ